สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่พามาทานร้าน ครัวจ่าพองกาญจนบุรี
จ่าพอง วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
ป้าเพนแนะนำค่ะ
เมนูมีแกงส้มชะอมกุ้ง สามชั้นทอดน้ำปลา ทอดมันปลากาย
และกำลังจะมาอีกแล้วค่ะอย่าง
แกงส้มชะกมชะอมกุ้งอร่อยมาก
ร้านนี้ถ้ามาเที่ยงเนี่ยคนเยอะนะ
อร่อยมากนะคะ อาค่ะ ลงมาแล้วค่ะ ผักสดนะคะ
อันนี้อะไรคะ
ผัดเผ็ดเก้ง
ผัดเผ็ดเจ
ผัดเผ็ดเก้ง อันนี้คืออะไรคะ
ต้มยำปลาคังน้ำใส
ต้มยำปลาต้มยำปลาคังน้ำใส
อันนี้นะคะคือ signature ค่ะ อร่อยที่สุดในสามโลก
อร่อยที่สุดในสามโลก signature เข้าไปใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะรับประทาน ให้แล้วก็ชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ว่าอร่อยมากอยู่แล้วค่ะ แล้วมาเจอกันรอบหน้านะคะ
Ten minutes ago, I could be awake.